ในฐานะผู้ใช้จริงเป็นยังไงฮะกันแดดตัวนี้
ดีค่ะ ไม่อุดตันแล้วก็เกลี่ยง่ายทำความสะอาดเขาเรียกว่าล้างออกได้ในขั้นตอนเดียว คือบางทีแบบเวลาตัวครีมกันแดดเนี่ยมันต้องแบบล้างด้วย
อ่าฮะ
remover oil อะไรแบบออกเยอะๆยากๆ แต่ตัวนี้คือแบบว่าออกง่ายมากไม่ไม่ต้องห่วงเลยว่าเรื่องอุดตัน
อืม มันกันแดดเมืองไทยได้ดีขนาดนั้นตามที่เขาบอกเลย
ดีมากค่ะเพราะดีมากค่ะว่ะ
อ่าดีมาก
เออ
ดีมากค่ะดันรู้สึกว่า <laughs> ดีมากเพราะว่าตัวนี้เป็น
ครับ อ่าฮะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบ แล้วก็ พี เอ สี่บวกอย่างที่คุณหมอบอกก็คือ
Yes.
กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี ยู วีเอ
Yeah.
นี่คือ anti aging พวกคนหน้าแก่แปลว่าไม่ทา
อ่า
ยู วีบี แปลว่า sunburn แปลว่าผิวไหม้สองตัวตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะ
อ่า อ่า
นี่นะคะ
นี่เลย
ศรีจันทร์ SRICHAND ROSIA Ultra Protection นะคะ
กุหลาบมอญด้วยนะจากมาจากมาจากผลิตธรรมชาติออร์แกนิก
ค่ะ ใช่ สารสกัดมาจากกุหลาบมอญถูกต้องค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขามีทั้งวิตามินหลาย ๆ ตัวเลยที่อยู่ในตัวนี้
อ่า
คือทั้งบำรุงด้วยแล้วก็ป้องกันแดดด้วยค่ะ
จะพกไปอังกฤษด้วยไหมฮะ
พกไปสิคะพี่อูแดดอังกฤษร้อนมาก
นี่ก็ต้องใช้ติดตัวตลอด
ใช่
เออ
เฮ้ยแต่มันดีจริง
เนาะไม่แต่อังกฤษอยู่เห็นอยู่อย่างนั้นคือมันมันแดดแรงมากนะ
<laughs> มันซึมไว
เอส พี เอฟ เขาแรงมาก
เออ
ต่อให้แบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแดดก็แรง
อ่า
เออ
แสงจากมือถือเอยแสงจากห้างเอยแสงจากห้องเรียนจอที่เราไปเรียนนี่ก็โอ๊ะ
อ่า เออ
ก็ฉ่ำ
เนาะใช่
ซึมยังไงซึมยังไงซึมซึมง่ายไหมซึม
ซึมง่ายค่ะทาปั๊บซึม
ไม่เล่นซ้ำนะอ่า
เขิน
เออชง
กลัวพี่เหงา
เอออ่ะฝากเนาะฝากเลยไม่ฝากเนาะ
ไม่ต้องฝากแล้วค่ะไปต่อเลยไปต่อเลย
โอ้ยไปต่อได้เลยเหรอคะเนี่ยนั่นแหละอ่ะมามามา
อ่ามามา
เรื่องที่คุณเมเมลดาหน่อย
เออ เออ
อ่ะถามเรื่องคลิปคลิปพี่ก้องปิยะหน่อยที่พี่ก้องเขาเป็นปาปารัสซี่แอบถ่ายเรากับอเล็กวันนั้นมันอะไรยังไงนัดกันไปไหนฮะ
นัดกันไปกินกันสองคน
กินอะไร
กินข้าว
อ๋อ
ค่ะวันเป็นวันครบรอบเฉยๆ
แค่นั้นเลย อ๋อเอาแสดงเป็นคลิปเก่า
รอบ
ครบรอบ
ครบรอบของเดือน
สี่ปี
กี่เดือนกี่เดือน ในรอบกี่เดือนเนี่ยที่
ยังไม่สี่ค่ะ
ยังไม่สี่ปี
ประมาณสามกว่า
สามกว่า
เออ
แต่เป็นการไปฉลองล่วงหน้า
หรือยังไง
ๆไม่ค่ะวันครบรอบเลย
ครบรอบเลยเหรอ
เออ
แต่ทำไมมีพี่ก้องไปด้วยพี่ก้องไปแอบถ่ายได้ไง
ใช่ คือมันเป็น
พี่ก้องไปเจอได้ไง
หนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องเรื่องว่ะเอาขึ้นอย่างวะนี่ภาษา
เออเป็นคนที่ไหนนี่เออ
เออ
เดี๋ยว
เออ
ไปอีกแล้ว
มีพูดอังกฤษไงเรา
อ่า ฮะ
ติดสำเนียงอังกฤษมาก
เออ
ใช่ British British
เออมัน
อ่า British นิดนึง
จะแบบ
เออ
เออมันติดไง
โมโตเออเขาเขาเรื่องดีกว่า
อ่ะเข้าได้เลย
คือหนูไปทานข้าวอาจจะเป็นเรื่องของบุญภาวาสนาส่ง
อ่า
เออ
หรือว่าเป็นเรื่องของเวรกรรม
เออ
ของพี่เขาที่ต้องมาเจอเราอะไรเงี้ยอืมมันบังเอิญไปเจอกันค่ะ
เออ บังเอิญเจอกันเออ
แล้ววันนั้นมีมีแลกดอกไม้ด้วยใช่ไหม
ให้ดอกไม้กันทุกเดือนอยู่แล้วในใน
ครับ
อ๋อ
วันนี้ค่ะ
ไหนนะแม่
<laughs> โอ้ย
เออ
พี่ก้องก็คือบังเอิญเจอแล้วก็เจอพวกพี่แหน่ด้วยแล้วก็เจอพี่ๆแบบ
เจอ
คนใหญ่คนโตหลายๆท่าน
โอ
ก็เลยไม่ได้เป็นการฉลองกันสองคนเลย
้
ตอนแรกเขาโบก็ถามว่า
ครับ อ่า
ยุบโต๊ะเลยไหมคะรวมกันจะ
อ่า
เออ
ได้นั่งคุยกันเลยทีเดียวบอกไม่เป็นไรแยกๆกันดีกว่าอะไรเงี้ยพี่ๆเขาบอกไปไปส่วนตัวเถอะ
เออเออ เออ
ไม่น่าทันแล้วมั้งคะพี่รวมกันได้เลยหนูยินดีคุยด้วย
แล้วสรุปก็เลยเป็นการรวมโต๊ะเหรอ
สุดท้ายเขาก็บอกว่าเออแยกดีกว่า
อ่าเขาก็เกรงใจเราเห็นเรามา private
หนูก็เกรงใจพี่ๆเขาด้วยเพราะว่าเขาก็คุยงานคุยอะไรกันหนูก็โอเคเดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าโต๊ะที่ย้ายมาก็คือต้องเป็นโต๊ะที่เอื้อต่อการพี่ๆเขาจะเดินมาหา
เออ เออ
เออ
เออ
ต้องเอื้อด้วย
แต่เรามีเวลาสวีทหวานกันหรอ
เออ
เออ moment วันนั้น moment วันนั้นยังไง
เออเกรงแม้ผู้ใหญ่อยู่รอบข้างอ่ะ
เออ
ไม่เก่งอ๋อเราไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว
ไม่เกรง ไม่สนอะไรอยู่แล้วค่ะไม่ว่า
แล้ว
เออ
จะสี่จะแปดก็ไม่สนใจ
อ่ะ
สิ่ง
มันหวานเหมือนเดิมไหม
เออสิ่งสิ่งที่น่าสนใจที่สุดวันนั้นคืออะไรคืออาหาร
เออ
สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือเรื่องบนโต๊ะที่ผู้ใหญ่คุยกัน
อ๋อ
เออ
มีความลับ
มันแซบเหรอ
เออยังไงเล่าสิเล่าสิ
อุ้ยหูพึ่งเลยเหรอวันนั้นหูพึ่ง
อืมอืม
ยังไงเขาคุยเรื่องอะไรบ้าง
เออเร็วเร็วเร็ว
เขาคุยเรื่องการทำงานในวงการบันเทิง
อ่า
อ่า
ว่าคนนั้นยังไงคนนี้ยังไง
อ่าเอาละเอาละเอาละมีเรา
เออ มีมี มีมีว่านี่ไหมมีว่าแบบเอ้ย bow_maylada นี่อย่าเอามาเล่นละครนะอะไรอย่างงี้มีไหมมีไหม
เขาบอกว่าโบเป็นอะไรเอามาเล่นละครนะเพราะว่ามันตั้งใจเกินงาน
เอ
อ่า
หนูก็แบบผู้ใหญ่ผู้นี้ก็ก็น้อมรับ
อ เออ วันนั้นคือหูผึ่งรู้ทุกอย่างในวงการบันเทิงแรปอัพ
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งฟังพอไม่เข้าใจสักเท่าไหร่
หรอ อ่าอ่าแล้วตอนที่
แต่เขาคุยกันดังมาก
<laughs> ตอนพี่ก้องเข้ามาแซวตอนนั้นตกใจไหมตอนที่เขาเข้ามา
หนูก็หันไปแล้วก็แบบตอนแรกเห็นหางตาว่าใครมาถ่ายคลิปอะไรวะเขาถ่ายรูปกันอยู่
เออ
อ่า
ก็หันไปอุ้ย คนใหญ่คนโต
เออ
ของวงการบันเทิงก็สวัสดีค่ะสักพักพี่แหนอุ้ย
เออ
นี่เอ้ย
เออ
มีใครไหมเนี่ย
หมดทั้งวงการ
แต่วันนั้นครบเซตค่ะครบเซต
เออแต่ว่าแต่วันนั้นก็คือเป็นวันครบรอบที่เราได้ไปทานข้าวด้วยกันนี่นอกจากดอกไม้มีอย่างอื่นอีกไหมคะโบ
มีแค่ดอกไม้ค่ะแค่นั้นก็ชื่นใจแล้ว
ได้ไปกี่ดอกวันนั้น
พักก่อนเลย
โห
ช่อหนึ่ง
เออ
ก็ช่อหนึ่งมันก็โอ้เกินอ่ะ
อ่า
เนาะ
เยอะอ่ะ
เยอะเลย
มันมีความหมายพิเศษไหมสำหรับช่อนั้น
นี่ไหมฮะ เออเขาหลอกเขาเลือกดอกอะไรมาให้
มีดอก peony ด้วยเพราะว่าใกล้จะ
อ่า
อ๋อเออแล้วใช่โอ้
หมด season แล้วใช่ช่วงนี้ก็คือจะเป็นดอก peony ที่ราคาดีที่สุดอะไร
อ่า
เออ
เงี้ยก็จะเขาก็จัดมาให้
โอ้ยพิถีพิถันนะเนี่ย
เออ
น่ารัก
ใส่ใจมากเออเออ
เอ้ย แล้วมันมีเรื่องของที่เราบอกว่าเราจะบอกประกาศไหมว่าเออดาราคู่ที่จะแต่งก่อนเราเนี่ยที่เราเคยเคยเกริ่นไว้
เออใช่ยังไงที่เราถ้าเราเราโปรยไว้เราโปรยไว้เนี่ย
เราได้ยินมาจากบนโต๊ะนั้นหรือเปล่า
เออเออ
เออ นั่นไง
นั่นไง
ไม่พูด
เออ
เดี๋ยวโยมาหน่อยสิเร็ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
จริงเหรอ ไม่อันนั้นเมื่อกี้เราบอกเราเราโปรยเราโปรยไว้แล้ววันนั้นน่ะทุกคนรอคำตอบโมเมลดาอยู่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ก็ก็ก็มีมีคนแต่งงานก่อนก่อนโบอยู่แล้วในวงการบันเทิงมันมีคนที่อายุมากกว่าเราอยู่แล้วที่เขาจะต้องแบบแต่งงานกันไป
อ่า อ่
อ่าช่อง
เอ
า
อ
เดียวกับเราไหม
ไม่ทำไร
คนละช่อง
คนละช่อง
ช่องเดียวก็มี
เราได้การ์ดเชิญหรือยังเรา
อ๋อเหรอ
อ่า
ได้การ์ดเชิญหรือยัง
เขาเขาชวนเราหรือยัง
ไม่ไม่ไม่สนใจเรื่องนี้เชิญไม่เชิญไม่รู้เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะไม่ได้สนิทกันกับทุกคนในช่อง
เออ อ้าว อ๋อ
อ๋อ
ไม่ นะคะ
อ่ะแล้วเราแล้วเราไปรู้ได้ไงอ่ะว่าเขาจะ
ไงอ่ะ
เอ้า
แต่ง
อ่า
พี่คนไทยใส่ใจทุกเรื่อง
อ่า
หนูใส่ใจทุกคนอยู่
เออ
อ่
แล้ว
อยากให้ได้เข้าหูมานะ
า อ่า
ว้าว
อ่า
เออ
เก็บให้แซ่บ
สรุป สรุปจะไม่บอก
ไม่บอกบอกไม่ได้ว่าต้องให้เจ้าตัวบอกเอง
อ่า
อ่าแต่ จะเร็วนี้จะรู้ไหม
ฮะ
เร็วเร็วนี้จะรู้ไหม
อ๋อปลายปีค่ะปลายปีเอ๊ะ
อ๋อปลายปี
อ่าปลายปี
เออปีหน้าปีหน้าปีหน้า
ปีหน้า
อ๋อรู้ปลายปีเขาแต่งปีหน้า
คือคือหนูอะเพิ่งรู้แต่ว่าเขาน่าจะแต่งกันปีหน้านี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ไม่ช็อกวงการเนาะ
ไม่ช็อกไม่ช็อก
เออเออ
อืม
อ่า
เราเป็นผู้ที่
พอแล้วพี่หนูเป็นเป็นนักข่าวปะเนี่ย
เออ
ตั้งโต๊ะแถลงเรื่องชาวบ้าน
แหล่งข่าวไง
เออ เออ
แหล่งข่าว
อ่ะถามเรื่องอังกฤษหน่อยอังกฤษหน่อย
อ่าเล็กเล็กเขาบอกว่าอังกฤษแค่ปากซอย
ค่ะ
เขาที่เขาซื้อตั๋วเครื่องบินรอแล้วเตรียมตัวบินแล้วล็อกล็อกวันเรียบร้อย
รอแล้วรอแล้ว ล็อกเรียบร้อยค่ะ
โอ้โหเราเซอร์ไพรส์ไหมเขาขนาดนี้เลยเขาข้างรัก
หรือว่าเราบังคับ
เออ
ก็ถามแหละว่าแบบ ไปไหม
อ่า
อ่า อันนี้คือบีบบีบมืออ๋อบีบคอ
พี่จะไปกับหนูหรือเปล่า
เออ
เออ
แล้วเขาก็บอกไป
เขาก็ไปอยู่แล้วเขาเขาก็อยากไปไปดูแหละว่า พัฒนาการเป็นยังไงบ้าง
เออพัฒนาการเป็นยังไง
ใช
ศรีนครินทร์เหรอหรืออะไร
่ น่าจะแถวแถวนั้นค่ะแถวแถวนั้นร้านอาหารเยอะ
อ๋อ อืม
แล้วเราเขาไปนานแค่ไหนอ่ะ
เออ
ห้ามเอื้อม
แต่งานเขาเยอะงานเขาแน่นมากเลยนะเขาสามารถล็อกคิว
เดี๋ยวเขามี
บินไปหาโบได้
ภาพยนตร์อีก
อ๋อมันเคลียร์ก่อนนะคะเคลียร์ก่อนบินแล้ว
เออ อ่า
เออ
ก็จะมีช่วงที่ยังยังพอแบบหลวมๆแล้วแต่หลังจากนั้นก็คืออัดกันฉ่ำแล้ว
เออแต่ว่าตอนแรกเราบอกว่าเขาจะตามไปอาทิตย์สุดท้ายไม่ใช่เหรอสรุปเขาไปพร้อม
อืม
ใช่
เราเลย
ไม่อาทิตย์สุดท้าย
<laughs>
อาทิตย์สุดท้าย
อาทิตย์สุดท้ายอ๋อก็แผนเดิม
แหล่งข่าวหนูมาจากไหนคะเนี่ย
แรงข่าว bow_maylada ค่ะ
อ่า
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่เหรอ
่
นี่คือเลือกไปที่สุดท้ายเพื่อบินกลับพร้อมกันเหรอ
ใช่ค่ะจะได้บินกลับพร้อมกันเลย
อ๋อ
อ่า
อ๋อเป็นเป็นการรับกลับเลยโอ้
รับขวัญ
แล้วถ้าตอนนั้นเราเราโดนไล่กลับมาก่อนน่ะมันจะ
โห
ก็อาจจะได้เจอหน้ากัน
เปลี่ยนแผน เออ
อาจจะได้มายืนสัมภาษณ์สื่อด้วยกันตรงนี้ แต่เหมือนเหมือนจะได้บินกลับมาทำงาน
อ๋อเหรอมีงานมาแล้ว
เหมือนจะจะ
เออเออ
ถ้าลูกค้า จำเป็นต้องให้กลับมาก็ยินดีกลับมา
เออก็สู้
มันกลัวติดใจตัวเองติดใจแบบยังไม่อยากกลับ
หนูว่าติดใจไหมอาจจะไม่ติดใจเพราะว่าเราติดใจที่ไทยแล้ว
อ่า
อ๋อ
ใจเราผูกที่ไทย
ติดใจหรือติดใคร
อ่
แลนด์
ที่ไทยอ่ะ
า
น่าจะติดลูกค้าแล้วค่ะ
อ่า
<laughs> ไม่กล้าหนีเลย
รับไว้แล้ว
เออ
รับไว้แล้ว
เออ แต่เราไปเราไปที่โน่นจะมีโอกาสทำงานบ้างไหมจริงๆ
ค่ะ มีหนูว่ายังไงก็ได้ทำเดี๋ยว
เนี่ย
อืม
ลูกค้าก็ต้องส่งอะไรมาให้แบบทำคงทำคลิปอะไรอยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้แสดงว่าหลังจากนี้เตรียมรับงานโกอินเตอร์
อังกฤษ
กลับแน่นอน
ชอบคือมาได้เลยคือจริงๆก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเราคิวไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
อ่า
อืม
ก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าจะไปจริงๆก็อยากจะไปในตอนที่เราพร้อมที่จะพูดคุยกับทุกคน
อืม
ได้แบบว่าพูดถึงสิ่งนั้นๆให้มันถูกต้องจริงๆ
อืมเห็นว่าตอนนี้ skill ภาษาอังกฤษเราก็ดีขึ้นแล้วเตรียมพร้อมแล้วเพราะเหลืออีกไม่กี่เดือนเอง
ใช่ถ้าใครที่ได้ดูจากคลิปพี่ฝน
อ่า
Monster ก็จะเห็นแล้วว่าเรา speak English แบบแซดเลย
very well เลย
very well
เออยังไงอะ sample หน่อย
What do you want
อ่าแปลว่า
น่าจะเป็นเอ่อ
คิดไม่ทัน
อยากทำอะไรเออ
<laughs>
เหมือนในในรายการที่นั่งคุยกับพี่ฝนก็มีเรื่องอ่าที่เราแบบว่าโดนโดนบูลลี่เรื่องแบบหุ่นอะไรแบบนี้เราก็ตอบแซ่บด้วยกันที่บอกว่า
ค่ะ
คนยกเราเป็นไอดอลแบบเอาคำตอบเราไปตอบ
เอามือเอามืออุดปาก
เออ
เออ
ก็มันก็เออนั่นแหละก็ป้าก็ต้องเจอบ้าง
เออ
แก่แล้วก็ต้องโดนห้ามบ้าง
เออ
เออ
จริงๆในชีวิตจริงเราโดนแบบนั้นเคยโดนคำพวกนั้นไหมที่พี่ฝนถามอ่ะ
เออไม่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดกับหนูหรอกเพราะว่าหนูเขาก็กลัวหนูแบบ
สวน
ตีกลับเหมือนกัน
อ่า
อืมก่อนจะว่าหนูป้าต้องดูตัวเองก่อน
อ่า
นะคะ
แต่หลายๆคนก็แบบยกให้เราแบบเป็นเครื่องด่าที่ถูกต้องมาก
ด่าแบบ
อืม
เรื่องด่า
สุภาพด่าสุภาพ
เออ
เออ
ค่ะมันก็ต้องสู้แหละเนาะคน
เออ
ค่ะ
เราก็คือคน
อย่างอย่างคนบอกว่าอย่างอาทิเขาบอกว่าช่วงนี้ดูมีน้ำไม่นวลขึ้นอ่ะเป็นโบโบจะตอบว่าอะไร
ขอบคุณค่ะผิวพรรณหนูสวยใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
โบโบโบล่าสุดเห็นเห็นไวรัลไอ้นี่ครับอะไรโกนหนวดอะไรโกนหนวดใน TikTok
เออ
เออมีคน
คอมเมนต์ดี
ใน TikTok
อยากเป็นโบว์ เมลดาเต็ม
มาก
คอมเมนต์แบบช่ำ
เลย
เคยเห็น
มีคนอยากเป็นโบหมดเลย
เออ
เออเราเรารู้สึกยังไงในเวลาเห็นคอมเมนต์แบบเอยอยากเป็น
เป็นไร
bow_maylada จังอะไรเงี้ย
ก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดี ของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาส่ง
เออว่า
ตอนนี้มีคนอยากสิงเราแล้วอ่ะ
อะไรอีกอ่ะ
เอาจริงๆป้า
เออ
ต่อคิวกันหน่อยนะคะเพราะว่าช่างหน้าช่างผมรอต่อคิวอยู่
อ่า
เออ แสดงว่าคิวยาวเลยเหรอตอนเนี้ยอเล็กอะ
โห
คือถ้าเราพลาดจากเราปุ๊บ
ถ้าโดนสิ่งปั๊บ
เออ
หรอ
ร่างกายกลับมาไม่เหมือนเดิม
เออ
ว
แน่นอน
คุณเคยเห็
าย
ให้ให้สิ่งได้ปะให้สิ่งได้ปะไม่ได้
นอเล็กโก
โอ้โหพี่ให้เขาเป็นผู้เป็นคนเถอะ อย่าพูดเป็นผีสางกันเลย
คุณเคยเห็นสดๆไหมแบบว่าเขาโกนให้ดูสดๆแบบว่าแบบไม่ต้องแบบในคลิปอะ
เออ
แบบว่าโกนให้ดูอะไรอย่างเงี้ยแบบ
โกนต่อหน้า
เคยเห็นเขา
เออเออโกนต่อหน้า
คนต่อหน้าเอออะไรของเธอ
โอ
เออโกน้ต่อหน้าเออ
ย
คำถามคำถามสองแง่สองงาม
คำถาม
ขอโทษ
สี่ห้ามาก
เออ
ขอโทษขอโทษเอาใหม่อะโกนต่อหน้าโกน
อะไรนะ
เคยเห็น
โกนต่อ
ต่อหน้าโกน
เขาโกนหนวด
หน้า
แบบว่า
สดๆไหม
โกนหนวดให้ดูต่อหน้า
เออมันกล้าวใจไหมมันเออมีไหม
มันมีคนโกนหนวดให้ดูต่อหน้าด้วยเหรอ
มีสิพี่ต้องโกนเลยพี่
อาจจะแบบเรียกโบโบโบพี่โกนหนวดนะแล้วก็ยื่นหน้าแล้วก็โกนให้เราดูอะไรเงี้ย
มีเอ้ยโบโบ โกนหนวด
เออบางที
คือถ้าคือถ้าอยู่บ้านด้วยกันน่ะ
ความหมายพี่เขาอะ
อ่า
ก็คงเห็นแต่นี่ไม่ได้อยู่บ้านด้วยกันไงไม่มี
อ่
อ่า
โอกาส ไม่มี
า
moment นั้นที่จะได้เห็น
อ่า
เออแต่เรารู้สึกยัง
เพื่อเขาวิดีโอคอลมาโกนหนวดให้ดู
เออ
จะทำไปทำไม
ถ้าถ้าเนี่ยแปลว่าซีนนี้โบต้องถอยให้แล้วแหละเขาขอแซงคิว
เออ
ค่ะเอาไปเลยถ้างั้นเอาเอาไปเลย
เออ เออ
ถ้าเอาไปได้ก็เอาไปเลย
อ่ะแล้วโบโบเห็นแล้วโบรู้สึกยังไงในมุมของเรา
เออ
ที่เขาโกนหนวดเหรอ
ใช่คลิปโกนหนวดเขา
ก็ ก็ดีค่ะดูโกนคล่องดีมีดดูคมนะคะ
เออไม่โดนบาด
เป็นซีนฮอตทำไมแบบกลายเป็นซีนฮอตของเขาไปเฉยเลยแบบว่ายอดดีอะไรดีคนเข้ามาคอมเมนต์สนั่น
เออ
เออ
ถ้าให้พูดตามตรงก็คงติดเสี่ยวกันมั้งคะ
อ่านั่นแหละ
ใช่ไหมคะ
เสี่ยวบาทเสี่ยวบาทเสี่ยวบาท
เดี๋ยวจะบาดมีดมีดมีดจะบาด
เสี่ยว
เดี๋ยว
เราชอบ
เฮ้ย
ส่วนส่วนส่วนตัวโบชอบแบบมีหนวดหรือ
อ่ะพอ
เออโบชอบมีหนวด
ไม่มีหนวด
มีหนวดหรือไม่มีหนวด
เออเออ
ชอบหมดค่ะที่เป็นเขา
โอ้
อ่า อ่าจบโอเคขอบคุณค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว
จบแล้วค่ะ
Welcome to Star Society.